ฮาเลลูยานะคะพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน อยากให้พี่น้องพูดคำว่าอิมมานูเอล อิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราทั้งหลายนะคะพี่น้อง ในเวลานี้ขอพี่น้องที่จะก้มศีรษะของเราลงและอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้า ระลึกถึงการทรงสถิตด้วยของพระองค์ ตั้งแต่วันแรกที่เรานั้นได้รู้จักกับพระองค์ ตั้งแต่วันแรกที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกเราให้มาเป็นลูกของพระองค์ ให้เราระลึกถึงพระคุณความรักของพระองค์ เพราะเราทั้งหลายนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา และพระองค์ทรงอยู่ใกล้เราทุกคน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังทรงเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตของเรา พระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง ให้เราที่จะวางทุกสิ่งไว้กับพระเจ้า ให้เราวางไว้ข้างนอก ให้เรานำใจของเราเข้ามาที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ที่เราจะสรรเสริญในการทรงสถิตของพระองค์ร่วมกัน ในเวลานี้ขอพี่น้องที่จะลืมตาและยืนขึ้นมาที่จะสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าของเราด้วยกันนะคะพี่น้อง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เราสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นอิมมานูเอลในชีวิตของเรา แล้วเราหลายจะสรรเสริญพระองค์เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งชัยชนะของเราเป็นกำลังของเรา
ฉันรู้พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งชัยชนะ ฉันขอน้อมรับพระองค์และเชื่อวางใจ ฉันรู้พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งกำลัง และเป็นคำตอบ แก่คนชอบธรรม
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์เจ้าค่ะเราทั้งหลายจะสรรเสริญพระองค์ เพราะชีวิตของเรานั้น ยังเป็นอยู่โดยพระองค์ ข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่ตราบใดข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ขณะที่ข้าพระองค์ยังเป็นอยู่ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้า ในเช้านี้เราบอกพระเจ้าว่า ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใดฉันจะสรรเสริญพระองค์ และสรรเสริญพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น
ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องฮาเลลูยา เพราะชีวิตฉันเป็นของพระองค์ ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิต ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องฮาเลลูยา เพราะชีวิตฉันเป็นของพระองค์ ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องฮาเลลูยา เพราะชีวิตฉันเป็นของพระองค์ ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอพระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้นให้ความเข้มแข็งขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอพระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้นให้ความเข้มแข็งขอ ขอบคุณพระเจ้า ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องฮาเลลูยา เพราะชีวิตฉันเป็นของพระองค์ ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอ พระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้น ให้กับเข้มแข็ง ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอ พระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้น ให้กับเข้มแข็ง ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอ พระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้น ให้กับเข้มแข็ง ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ในเวลานี้อยากให้พี่น้องที่จะยกเสียงของเราขึ้น ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ เมื่อเวลาที่เรานั้นอ่อนแอหรือท้อแท้หรือสิ้นหวัง เราทั้งหลายรู้ว่าความหวังของเรานั้นอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำลังกับเราทั้งหลาย เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ในชีวิตของเรานั้น ให้เราได้รับความรักของพระองค์เต็มเปี่ยม เมื่อเราทั้งหลายนั้นจะ ตอบกับพระองค์ได้ว่า เรานั้นรักพระองค์ เช้านี้ให้พี่น้องที่จะเอามือของพี่น้องวางที่ใจของเรา และบอกกับพระองค์ว่า เรารักพระองค์ ฮาเลลูยา
ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม และถ้าในวันนี้ นาทีแห่งนี้ ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามอง และถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร เอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เรารักพระองค์ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม ถ้าในวันนี้ นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ เราจะเทหัวใจออกมา นมัสการพระเจ้า เรามาเฝ้า ใกล้ชิดสนิทพระองค์ ได้สัมผัสพระองค์ในการสถิตได้สัมผัสความรักเมื่ออยู่ใกล้ชิดสุขเต็มล้นใจ ได้นมัสการพระองค์ นมัสการ นมัสการสุดใจ เรารักพระองค์สุดใจเหนือนามอื่นใด นมัสการสุดหัวใจ เทิดทูนพระนามพระเจ้าอยู่เสมอไป นมัสการหมดทั้งใจ เรารักพระองค์สุดใจ นมัสการหมดทั้งใจ เรารักพระองค์สุดใจเหนือนามอื่นใด เรารักพระองค์สุดใจเหนือนามอื่นใด เรารักพระองค์สุดใจเหนือนามอื่นใด
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เราสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาเราขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยาให้หัวใจของเรานั้นนมัสการพระองค์เจ้าในทุกๆวันให้เราสรรเสริญพระองค์ทุกๆวันให้หัวใจของเรานั้นบอกรักพระเยซูให้เรารักพระเยซูมากยิ่งขึ้นทุกๆวันฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์
ฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวันฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวันยิ่งวันให้มากขึ้นไปฉันยิ่งรัก
อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ให้วันเวลาของเรานั้นอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์และขอพระเจ้านั้นที่จะทรงเติมเต็มความรักของพระองค์นั้นให้เรามากยิ่งขึ้นในทุกๆวันและเราทั้งหลายนั้นรักพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกๆวันให้เราสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เราอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน